สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง กบเก่งกับถุงเท้าหาย ในหมู่บ้านสัตว์ป่ามีกบตัวหนึ่งชื่อกบเก่งที่ชอบใส่ถุงเท้าสีชมพูสดใสทุกวัน เขาเชื่อว่าถุงเท้าคู่นี้ทำให้เขากระโดดได้ไกลขึ้น แม้จะไม่มีหลักฐานก็ตาม วันหนึ่ง ถุงเท้าคู่โปรดหายไป กบเก่งกระโดดไปทั่วหมู่บ้าน ถามทุกตัวว่า เห็นถุงเท้าชมพูของฉันไหม กระรอกตอบ ไม่เห็นเลย แต่ฉันมีถุงเท้าลายกล้วยนะ นกฮูกบอก ฉันใส่แต่รองเท้าแตะ แม้จะยังไม่เจอถุงเท้า กบเก่งก็ไม่ยอมแพ้ เขาช่วยกระรอกเก็บผลไม้ ช่วยนกฮูกจัดหนังสือ และช่วยปลาตัวน้อยข้ามถนน โดยการกระโดดนำทาง สุดท้ายเขาเจอถุงเท้าตัวเองอยู่บนหัวของเต่าชรา เต่าบอก เอา้า นึกว่าเป็นหมวกกันแดด ขอโทษนะลูก กบเก่งหัวเราะลั่น ไม่เป็นไรครับคุณเต่า ถุงเท้าผมได้เที่ยวทั่วหมู่บ้านเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการตามหาสิ่งที่เรารัก อาจพาเราไปทำสิ่งดีๆ โดยไม่รู้ตัว